สวัสดีครับมาพบกับช่อง P Plant อีกเช่นเคยครับวันนี้จะมาบุกดงบอนสีนะครับ มีเยอะมากจริงนะครับนี่ชี้เป้าเลยว่าที่นี่คือ อำเภอพุทธไทยสงฆ์จังหวัดบุรีรัมย์นะครับวันนี้จะมาบุกที่ร้านเทิงพันไม้นะครับเดี๋ยวไปพบกับเจ้าของร้านเจ้าของสวนก่อนนะครับนั่นก็คือ คุณแม่สมพิษนะครับ นั่นปะครับ
ค่ะ
คุณแม่สมพิษนะครับผมสวัสดีครับคุณแม่คร
สวัสัดีค่ะ
บ นี่ขออนุญาตนะครับ
ค่ะ
มาเยี่ยมชม สวนบอนสีนะครับเยอะจริงๆครับแม่ครับแม่
ค่ะ
ใช้เวลานานขนาดไหนครับในการสะสมบอนสีที่ หลากหลายขนาดนี้ครับ
สะสมมาน่าจะได้2 ปีกว่านี่แหละค่ะ ชอบ เข้าแล้วออกไม่ได้บอนสีนะคะนี่เนี่ยบอนสีบุรีรัมย์นี่ค่ะสวย
อันนี้สีบุรีรัมย์นะครับ
ค่ะสีบุรีรัมย์บอนประจำจังหวัดบุรีรัมย์
โอ้ บอนประจำจังหวัดนะครับนี่คนบุรีรัมย์ต้องมีครับสีบุรีรัมย์ใบใหญ่มากครับ
อ่าสีบุรีรัมย์ อืม
นี่เพิ่งเคยเห็นใบใหญ่ๆอย่างนี้นะครับใหญ่มากเลยนะครับ โอ้โห สวยด้วยนะครับ สุดยอดสุดยอดสุดยอดนะครับ
ค่ะ
อันนี้มาจากความรักล้วนๆเลยหรือเปล่าครับ
ค่ะความรักล้วนๆค่ะตอนแรกก็มีนิดหน่อย พอเล่นไปเล่นไปแล้วก็ชอบก็เห็นก็ซื้อมาเพิ่มไปเรื่อยๆแล้วก็ขยายพันธุ์เองด้วยค่ะ
อ๋อขยายพันธุ์นี้ขยายแบบไหนครับคุณแม่ครับ
บางทีแม่ก็รอให้มันแตกหน่อรอมันแตกหน่อแล้วก็แยกค่ะมันจะมีมันจะเป็นหัวค่ะ
อ๋ออย่างเช่นต้นนี้เนาะ
จ้ะอันนี้ นางไหมอะค่ะหน่อแตกเยอะเลยค่ะ
โอ้โหนางไหมนะครับนี่ดูหน่อครับ
นางไหมค่ะ
โอ้โหเยอะมากนะครับ อ๋อ1 2 3 4 5 6 7 7 8หน่อนะครับนี่
ค่ะอันนี้นางไหมค่ะ
แบบนี้
ค่ะ
รอแยกใช่ไหมครับ
รอแยกค่ะ
โอ้โห
บางทีก็ขยายด้วยการผ่าหัวนะแต่แม่ยังไม่ได้ลองผ่าดูหรอก
อ๋อ ยังไม่ได้ใช้การผ่าหัวนะครับก็คือสะสม
ค่ะ มันไก่ตัวงามนี่ก็หน่อขึ้นมาเต็มเลยค่ะ
ดูครับ
ไก่ตัวงาม
โอ้โห แบบนี้มีราคานะครับแม่ครับ
ค่ะตอนแรกก็มีราคาตอนที่มาใหม่ๆตอนนี้ราคาลด
อ๋อนะครับอ๋อแล้วขายไหมครับ
ตอนนี้ราคาก็ลด ก็ขายค่ะ
อ๋อขายที่หน้าร้านเลย
ขายหน้าร้านเลยค่ะขายอยู่หน้าร้านค่ะ
อ๋อไม่ ยังไม่ได้ส่งออนไลน์นะครับ
ยังค่ะ
ยังนะครับอ๋อใครสนใจเข้ามาเลยนะครับสวยจริงๆนะครับต้นนี้ครับแม่ครับชื่ออะไรครับ
เข้ามา คุณศรีทศคม
โอ้สวยมากนะครับผม อ๋อสีใกล้เคียงกับฮกหลงไหมครับ
ฮกหลงฮกหลงค่ะ
อ๋อสีใกล้เคียงกับฮกหลงมากนะครับ
ค่ะ
อ๋อ
สีใกล้เคียงกับฮกหลง
นี่ใบเขาสีเขียว
ค่ะ
นะครับพื้นสีเขียวเข้มมากกว่านะครับ
ค่ะ จ้าค่ะ
นี่ทีนี้ แม่ครับพาชมหน่อยครับต้น บอนสีเนี่ยต้นไหนราคาเท่าไหร่บ้างนะครับเผื่อมีใครสนใจจะได้แวะมา
อ่า
อุดหนุนคุณแม่บ้างครับผม
จ้า เอาที่แบบราคาพอฟังก่อนไหม
ได้ครับราคาพอฟังครับทางนี้เลย
ราคาพอฟังก็จะ ทางนี้จะเป็นลูกไม้เนาะ ลูกไม้จะเริ่มอยู่ที่150 บาทค่ะ
ลูกไม้ครับ150 บาท
150 บาททุกกระถางเลยค่ะนี่
นี่นะครับตรงนี้นะครับด้านหน้านี่คือ
ค่ะ ลูก
ลูกไม้
ไม้ใหม่
เดี๋ยวจะยกขึ้นมาให้ดูสักกระถางนะครับ
กระถางในสวย นะหาก่อนนะโอ้มันต้นใหญ่เนาะ เอา
อย่างนี้นะครับนี่นะครับ150 บาทนะครับโอ้โหเป็นลูกไม้นะครับ ใหญ่มากใหญ่มาก150 บาทนะครับเยอะจริงนะครับ
ดูตรงนั้นอีกทีไหม นี่ก็สวยค่ะอันนี้ก็สวยลูกไม้ใหม่ลูกไม้จ้า
อันนี้ก็เป็นลูกไม้นะครับนี่สวยๆนะครับสวยมากเลยใหญ่ด้วยนะครับ
ค่ะ
นี่150 บาทเองถูกมากเลยไอ้แดงๆนี่แหละครับ
150 บาท บับเปิ้ลนี่ขายอยู่350
อ๋อต้นนี้350นะครับ
จ้า350
อันเดียวกันไหมครับ
อันเดียวกันค่ะ
อ๋ออันนี้ก็สวยนะครับใบเขาบางมาก
ค่ะใบบางค่ะ
อ๋อ
ใบบาง
แล้วทางนี้นะครับแม่ครับอันนี้คือโซนที่ราคา150 บาททุกต้นนะครับนะทีนี้มาดู
150 ค่ะ ไปโซน150 บาทตรงนู้นก่อนไหม
ไปดูอีกโซนครับโซน150 บาทนะครับ
โซน150 บาทก็มี
<laughs> บอกแล้วครับว่าเยอะจริงๆ
ระวังลื่น
นี่นะครับบ้าน ที่นี่นะครับมีต้นไม้เยอะแยะเลยนะครับหลากหลายสายพันธุ์มากนะครับ
บ้านตาม ค่ะ โซน
แต่วันนี้จะขอดูบอลสีก่อน
นี้ก็ 150
อันนี้ก็150นะครับ
ค่ะ
นี่เต็มเลยนะครับพืชเลย
โซนนี้ก็150
อันนี้เป็นลูกไม้เหมือนกันหรือว่า
ค่ะเป็นลูกไม้เหมือนกันค่ะ
อ๋อเป็นลูกไม้เหมือนกันนะครับ
เนี่ยอยู่บ้านนอกราคามันก็พอฟังก็ลูกไม้นี่แหละ
อ๋อ
ค่ะ
ส่วนป่านี้นะครับ
ป่านี้ก็เป็นลูกไม้ถ่ายกระถาง ลูกไม้ถ่ายกระถางมันก็จะไปขายอยู่ที่200
นี่เป็นแบบถ่ายกระถางอันนี้จะราคาสูงขึ้นมาอีกนิดหน่อยใช่ไหมครับ
สูงขึ้นมาอีกนิดหนึ่งจ้ะ
ราคาเท่าไหร่นะครับแม่ครับ
200ค่ะ
200นะครับดูครับ
200นี่
<laughs> แยกได้แล้วนะครับ
แยกได้
3-4 ต้นเลยสีก็สวยอันนี้มันกำลังจะกัดสีหรือเปล่าครับ
ก็มีแต่ลูกไม้ค่ะ ค่ะจะกัดสีกำลังเริ่มกัดสีค่ะ
อ๋อ นี่นะครับอย่างนี้ก็สวยนะครับ200ทุกต้นเลย
จ้ะ จ้า
โอ้โห แบบนี้ก็สามารถมาเลือกซื้อได้ที่ร้านเลยนะครับนี่200
จ้ะ
แล้วก็อันนี้คือเลี้ยง
เลี้ยงในบ่อ
ในบ่อนะครับอันนี้คือแช่ในบ่อไว้เลย
เลี้ยงในบ่อขุดบ่อ แช่ในบ่อคือลอกหน้าดินนิดหนึ่งก็เอาผ้ายางรุ่นหนานิดหนึ่งมาลองแล้วก็เอาน้ำใส่ก็ตั้งได้เลยค่ะ
อ๋อไม่ได้
ไม่ต้องไปหาจานรองมาลองยาก
อ๋อแบบนี้ได้จำนวนเยอะเนาะ
ค่ะให้จำนวนเยอะค่ะ
ทีนี้ไปดูราคาที่สูงขึ้นมานะครับ ที่ผ่านไปแล้ว150 200นะครับ
ค่ะ
ทีนี้ไปดู นี่ ป่านี้นะครับ ป่านี้ขายไหมครับ
อ๋ออันนี้ก็ขายอีเหนา
นี่อีเหนานะครับนี่
มีเหนามีฮกหลง
อีเหนาฮกหลงนะครับแต่ดูอีเหนานะครับ
อืมจ้ะ
อีเหนากำลังช่วงนี้
สวยมาก
สีกำลังสวยนะครับ
ค่ะสีกำลังสวย
สีกำลังสวยเลยนะครับ นี่ต้นละเท่าไหร่กระถางละเท่าไหร่ครับ
ค่ะ 150ค่ะ
กระถางละ150นะครับนี่ ดูนะครับอึ๊บ
มันเพิ่งแทงหน่อใหม่
นี่นะครับ สวยมาก150นะครับ
อืม
ผ่านไปผ่านมา ยกไปเลยนะครับนี่มาดูอีกบ่อหนึ่งครับ หลายบ่อแล้วนะครับ หลายบ่อ หลายบ่อหลายชั้นมาก อันนี้คือ
ราคา
กระถางละ
มันมีทั้ง200ทั้ง350
อ๋ออันนี้คือ 350 ชื่ออะไรครับ
ค้ากันอยู่แถวนี้ อันนี้ 350อันนี้ก็เป็นลูกไม้เหมือนกันค่ะ
เป็นลูกไม้เหมือนกันนะครับ
ค่ะน่าจะเป็นลูกไอ้ลูกกวนอิมหรือเปล่าไม่รู้เนาะคล้ายๆกวนอิม
ก็สวยนะครับแม่
ค่ะจ้ะ
ดูขาวสะอาดดี
ค่ะงามค่ะ
นะครับ อันนี้350แล้วโซนทางนี้ล่ะครับ
โซนทางนี้ก็จะอยู่ที่200 250ก็มีค่ากันอยู่ในเนี้ยค่ะ
200 250นะครับ อันนี้ก็แล้วแต่ต้นแล้วแต่กระถางใหญ่กระถางเล็กนะครับ
ค่ะ พญาพันวังค่ะ
พญาพันวันนะครับ อันนี้คือพญาพันวัน ราคา
พญาพันวัง
อันนี้ปล่อยไหมครับ
อันนี้ก็ปล่อยค่ะ
อันนี้ราคาเท่าไหร่ครับ
เมื่อก่อนมันก็อยู่1,500
เดี๋ยวนี้แหละครับ
ค่ะ เดี๋ยวนี้แม่ไม่รู้จะขายเท่าไหร่ เพราะว่าบอลมันลงราคา
<laughs> ไม่รู้จะขายเท่าไหร่นะครับ อันนี้
<laughs> มันไม่ได้ขายก็เลี้ยงดู
เป็นเรื่องทำใจลำบากมากเพราะซื้อมาในราคา
<laughs> เรื่องทำใจซื้อมาตอนแพง
1,500เนาะแต่ไม่รู้ว่าตอนนี้จะขายเท่าไหร่นะครับ
อ่า
อันนี้ก็
<laughs>
ลองมา
อืม
สอบถามดูนะครับมาต่อรองราคาดู
<laughs> อืม
ถ้าขายได้ก็ขายถ้าขายไม่ได้ก็
อืม
แม่ก็ว่าจะตั้งแม่ไว้นี่แหละครับ เพราะว่าความชอบเนาะ
อ่า ค่ะชอบนะคะ
<laughs> โอเคนะ
อืม แม่กุสุมาค่ะ
อันนี้แม่กุสุมานะครับเป็นใบคล้ายๆหอกเนาะ
ค่ะ ค่ะ สวยแม่กุสุมากับกวนอูอะไรเนี่ยเพราะคล้ายๆคล้ายๆกัน
สวยนะครับ นี่อันนี้ ไม่ใช่กวนอู
ค่ะ
กวนอูจะเป็นแบบไหนครับ
นี่กวนอูค่ะนี่กวนอู
อันนี้กวนอู
ค่ะ
อันนี้คือ
อันนี้ฮองเฮา
อันนี้ฮองเฮา
ค่ะ คล้ายๆกัน
กวนอูฮองเฮาคล้ายๆกันนะครับ แล้วอันนี้มีชื่อว่านางพลิ้ว
ค่ะ อืม ค่ะแล้วก็มีแม่กุสุมา
นี่ไหมครับ
มันจะอ่าอันนี้แม่กุสุมา
อันนี้แม่กุสุมานะครับ ก็จะออกเป็นสีชมพูมากกว่าเขา
ค่ะ ค่ะ
นี่นะครับ กระถางแต่ละกระถางราคาเป็นยังไงครับแม่
อ๋อตอนนี้ก็อยู่300กว่าบาทค่ะ
300กว่าบาทก็ได้แล้วนะครับในกระถางใหญ่ๆแบบนี้นะครับ
ค่ะ ค่ะ
ก็ลองมาถามได้ที่หน้าร้านเลยนะครับ นี่นางไหม
อันนี้ก็เป็นนางไหมค่ะ
นางไหมแบบนี้ขายไหมครับ
ค่ะ อันนี้ขายอยู่ค่ะ ตอนนี้
ราคาเท่าไหร่ครับช่วงนี้
ราคาอยู่ที่ตอนนี้500ค่ะ
500นะครับ
ตอนนี้ราคาลงละ
อันซึ่งต้องบอกไว้ก่อนนะครับ ว่าราคาที่ทำพูดคุยกันตอนนี้คือราคาวันนี้นะครับ
ค่ะ
มาวันต่อไปอาจจะเพิ่มหรือจะลดอันนี้ก็
อาจจะลด
ต้องมาถามที่ร้านเองนะครับ มาถามกับแม่สมพิษเองนะครับ นี่ อันนี้คือ
อันนี้ม่านนางพิมพ์
ม่านนางพิมพ์
ค่ะ
อ๋อสวยนะครับ แต่ใบเขา
ใบบาง
บางนะครับ อ๋อไม่น่าชื่อม่านเนาะ
ค่ะ
อ๋อใบบางๆนี่เองนะครับ
ม่านนางพิมพ์
สวยๆนี่ก็สวยนี่ขายไหมครับ
ขายค่ะ
อยู่ที่
อยู่ที่500 บาทค่ะ
500นะครับ สูงใหญ่เลยนะครับ
ค่ะ
สวยๆนะครับ
ม่านนางพิมพ์
อ่ะทีนี้ก็เดินชมเลยครับทีนี้
ค่ะ
มีต้นไหนอีก
อันนี้คืออะไร อันนี้ไก่ทองใบเยอะใหญ่เหมือนกัน
ไกลทองนะครับ อันนี้
ค่ะไก่ทอง
ไกลทองราคา
ราคาไม่ก่อนอยู่1,200
ไปก่อน1,200ครับ
ตอนนี้
ตอนนี้
ตั้งแม่
ตั้งแม่นะครับ <laughs> ทำใจลำบากแล้วแม่
<laughs> ทำใจลำบาก
<laughs>
ตั้งแม่
เราเคยซื้อแบบมาราคาสูงๆ
<laughs>
พอราคาต่ำๆก็ กั้นใจไม่ขายรอขายลูกแล้วกันเนาะ
รอขายลูกเนาะ
รอขายลูกนะครับ
แบ่งกันชมกันเนาะ
แบ่งกันชมนะครับก็
แบ่งกันชมกัน
ค่อยๆมาชมค่อยๆมาเลือกเอานะครับ นี่ทีนี้มาดู สีบุรีรัมย์ต้นนี้นะครับ
สีบุรีรัมย์ค่ะ
ใหญ่มากนะครับ นี่ สีบุรีรัมย์นะครับ ขายไหมครับแม่ครับ
ก็ขายค่ะ
ขายเท่าไหร่ครับ
อันนี้อยู่4,500 ค่ะ
ตอนนี้ 4,500นะครับพร้อมลูกด้วยใช่ไหม
จ้ะมีลูกด้วย จ้ะ
นี่นะครับ
มีลูกสอง
มีลูก2แล้วใต้ดินอีกไม่รู้อีกเท่าไหร่นะครับ
ค่ะค่ะจ้ะ
เยอะนะครับ คือมันใหญ่มากใบนี้นะครับ ต้นนี้ใบใหญ่ด้วยต้นใหญ่ด้วยนะครับ
ค่ะ
อันนี้เมื่อช่วงหน้าหนาวเมื่อกี้ยุบไหมครับแม่
พอขึ้นใบใหม่ใบเก่าก็จะยุบอยู่ค่ะ
ครับ
ใบใหม่ก็ขึ้นมาแทน
อ๋อแต่ใบเขาก้านเขาใหญ่มาก
ค่ะ ก้านเขาใหญ่ค่ะสมบูรณ์ค่ะ
ก็เลย ไม่ยุบเนาะ
ค่ะ
แต่อันไหนที่ก้านเล็กๆนี่มีโอกาสยุบก้านยาวๆอย่างนี้ใช่ไหมครับ
โอ้ยุบจ้าจ้าค่ะ
อ๋อแล้วแม่ประสบปัญหาในเรื่องของใบยุบใบโรยอะไรไหมครับ
ค่ะ
ช่วงหน้าหนาวเมื่อกี้
ก็ประสบปัญหาไงเยอะอยู่เหมือนกันค่ะ
อ๋อโรยตัวทิ้งตัวนะครับ
ยังไม่ได้เอาออกเลยค่ะก็รอมันกำลังแทงหน่อใหม่ค่ะ
นี่นะครับ แล้วก็ช่วงนี้ก็จะเริ่มที่จะใบสวยขึ้นนะครับ
ค่ะเริ่มจะใบสวยขึ้น
นี่นะครับ
ก็มัน
สวยๆทั้งนั้นเลยอย่างนี้คือเท่าไหร่ครับแม่
ค่ะ อันนี้เมื่อก่อนก็อยู่1,100รวย
อันนี้รวยล้นฟ้าครับ
รวยล้นฟ้าค่ะ งามมาก
ราคาแต่ก่อน มันก็สูงจริงนะครับ ตอนนี้ก็ต้องมาถามที่หน้าร้านแล้วราคาเท่าไหร่นะครับ
ค่ะ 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 อันนี้ก็รวยล้นฟ้าเหมือนกัน
อันนี้อ๋ออันนี้รวยล้นฟ้าเหรอครับ
แต่มัน ค่ะอันนี้ก็ใช่แต่มันคนละสีกันเลย
อ๋อ
มันมาคนละที่
อ๋อ
มาคนละที่ค่ะ
คนละที่
อันนี้พระรามค่ะ
อ่ะ อันนี้พระรามนะครับหูใบไม่มีนะครับ
พระราม
ก็จะต่างกับสีบุรีรัมย์ที่มีหูใบนะครับ
โอ้โหค่ะ
ลักษณะทรงใบก็ใกล้เคียงกันอันนี้ชื่อว่าพระรามนะครับ
ค่ะ
นี่สวยเหมือนกันนะครับ
ค่ะ
เอา คุณแม่ครับมีเยอะๆแบบนี้คุณแม่มี วิธีการดูแลบำรุงอะไรยังไงบ้างครับ
อ๋อแม่ก็จะเอาปุ๋ยออสโมโคสนะคะสูตร13 13ใส่ กระถางมันทิ้งๆไว้ไม่ได้ดูแลอะไรมากมายค่ะ
อ๋อแล้วก็หล่อน้ำไว้อย่างนี้
ค่ะ ก็หล่อน้ำไว้อย่างนี้ค่ะกันยุบค่ะ
อ๋อ น้ำเยอะน้ำน้อยนี่ต่างกันไหมครับ
ส่วนมากน้ำก็จะใส่ประมาณสักสองข้อมือนี่แหละเนาะแต่
สองข้อมืออันนี้คือฝนตกเนาะฝนตกเดี๋ยวก็จะมาไล่เท
อันนี้ฝนตกมาใหม่ค่ะ ฝนตกมาใหม่ค่ะ ฝนตกมาใหม่มันก็เลยเยอะไปหน่อย
แล้วก็หยอดปุ๋ยทิ้งไว้
หยอดปุ๋ยทิ้งเอาไว้
หยอดเยอะไหมครับแม่ครับ
ไม่เยอะค่ะประมาณ
อ๋อ
6-7 เม็ดนี่แหละแล้วแต่กระถางเล็กกระถางใหญ่กระถางใหญ่ก็เยอะเพิ่มขึ้นไปหน่อยหนึ่ง
อ๋อ ยูต้าสแลม 50% นะครับก็คือเลี้ยงแบบนี้นะครับใบยุบบ้างก็ไม่เป็นไรนะครับแต่
เดี๋ยวเขาก็แทงขึ้นมาใหม่
เดี๋ยวเขาก็แทงขึ้นมาใหม่นะครับยิ่งหัวใหญ่เนาะตู้อบของคุณแม่ดีกว่า
ค่ะ
เปิดแล้วนะครับตู้อบนะครับนี่
อันนี้ก็สวย
อันนี้สวยนะครับ
อัน
อันนี้อะไรครับแม่ครับ
นี้อะไรอ่ะ อันนี้พระราม
พระรามนะครับ
ค่ะพระราม
ซึ่งแม่สมพิษมี บอนสีเยอะมากนะครับ สวยๆทั้งนั้นเลยนะครับนี่สวยมากสวยมากนะครับ เป็นตู้อบของคุณแม่นะครับ นี่มีเยอะเลย
อันนี้เท้าพันตาอันนี้ก้านยาวมาก
อันนี้ เท้าพันตาครับ สวยเลยนะครับ อ๋อเมื่อกี้พระรามเนาะพระรามไม่มีหู
ค่ะ ค่ะ
ตัวนี้มีหู
ค่ะ
ใบพลิ้วเหมือนกันนะครับ เท้าพันตานะครับ ก้านยาว คือเวลาเอามาอบแบบนี้ก็คือก้านเขาจะยืดยาวใช่ไหมครับแม่ครับ
ค่ะก้านเขาจะยืดยาวขึ้นไปค่ะ
อ๋อ แล้วเมื่อไหร่จะเอาออกจากตู้อบครับ
ว่านั่นแหละหลังเมษา
ประมาณหลังเมษา
ค่ะ
แต่เวลาเอาออกก็มีเทคนิคไหมครับแม่
ก็จะค่อยๆเปิดตู้ก่อน
ค่อยๆเปิดตู้นะครับ
ค่อยๆเปิดตู้ก่อนค่ะ ตู้วันละสัก2-3
ช่วง
ชั่วโมง
กลางวันหรือช่วงเย็นครับ
เปิดช่วงบ่ายนี่แหละค่ะ
อ๋อเปิดไว้วันละ2 ถึง 3 ชั่วโมงก่อน
ค่ะค่ะ
อ๋อ เปิดสักอาทิตย์หนึ่งไหมหรือว่า
ก็จะเปิดประมาณสักอาทิตย์หนึ่งนะคะถ้าเราเปิดถ้ายกออกไปเลยเนี่ย
อ๋อ
บอนมันจะยุบหมดเลยค่ะ
อ๋อก้านนี้เหี่ยวลงไปทิ้งใบเลยใช่ไหมครับ
ก้านนี้จะเหี่ยวลงไปค่ะ เราต้องค่อยๆเปิดค่ะ
อ๋อ อ๋อนะครับ
ให้เขาค่อยๆสู้กับอากาศข้างนอกได้
ไปทั้งนั้นเลยอันนี้อะไรครับแม่
ค่ะ อันเดียวกันค่ะกับตัวนู้น
กับตัวนี้นะครับ
ค่ะ ค่ะตัวนี้มันใหญ่กว่า ค่ะ
อ๋อใบสวยมากเลยนะครับ
นี่กัดสีขึ้นมาจ้ะค่ะ
สีสวยมีแต่ต้นสวยๆนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งราคาก็ไม่ได้แพงนะครับแม่เดี๋ยวนี้
ก็อันเดียวกัน ค่ะจ้ะมันราคาก็ไม่ได้แพง
ครับแต่ก็มีต้นสวยๆแล้วแต่ใครจะชอบสะสมนะครับ
อืม
นี่คือตู้อบของคุณแม่นะครับแล้วก็ยังมี ตู้อบไม่พอเนาะเล็กเนาะ
ค่ะตู้อบเล็กไม่ได้ทำตู้อบมันเล็ก
<laughs> ตู้อบเล็กนะครับไปดูถุงอบบ้างนะครับ
<laughs>
เรียงราย เพียบเลยนี่นะครับน
เอี่อเปิดดูในถุงอบบ้างก็ได้เนาะนี่
ถุงอบครับ เปิดเลย
นี่ในถุงอบก็สวยอืม
นี่นะครับโอ้ยภูมิใจนำเสนอมากนะครับมีความสุขในการปลูกต้นไม้จริงๆนะครับ
อืม <laughs> ค่ะ
ใจรักนะครับแม่
ใจรักค่ะ
นี่มีต้นอะไรบ้างครับ
อันนี้ลูกไม้ค่ะ
อ๋อลูกไม้ทั้งนั้นเลยนะครับ
ค่ะ ดูสักกระถางสิ
นี่แน่
เออนี่เนาะ
นี่นะครับสวยมากเลยนะครับ
อ่า
นี่ความภูมิใจของคนเลี้ยงต้นไม้นะครับ
ค่ะ อันนี้ก็สวยอืม
นี่นะครับสวยครับสวยมากเลยอันนี้ชื่อเป็นลูกไม้หมดเนาะ
อืม ลูกไม้ <laughs> ลูกไม้หมดเลยจ้ะ
อ๋อแต่เขาสวยนะครับแม่
ดู ค่ะค่ะก็สวย
บางคนถ้าไม่ยึดติดกับชื่อ
เขากัดสีละ
อะไรอย่างอื่นนะครับเลี้ยงด้วยความสวย
อะไรค่ะจ้ะ จ้ะ
นะก็มีความสุขเหมือนกันนะครับซึ่งบอนสีเขามีสีสัน
ค่ะ
สดใสสวยงามจริง
น่าจะหมดแล้วมั้ง
เวลาอยู่ในตู้อบกับออกไปข้างนอกช่วงนี้มัน บอนสีสามารถเอาไปเลี้ยงข้างนอกได้หรือยังครับแม่
ก็ออกไปได้ค่ะให้ไปอยู่ร่มๆก่อน
เอาอยู่ร่มๆก่อน
ค่ะอยู่ร่มๆค่ะ
เพราะว่าอากาศช่วงนี้เลี้ยงได้แล้วข้างนอก
จ้ะจ้ะเลี้ยงได้เพราะว่าฝนลงแล้วเนาะ เลี้ยงได้ค่ะ อันนี้เดี๋ยวแม่เปิดไว้ก่อน
แล้วถ้าเกิดเจอหน้าร้อนล่ะครับแม่
หน้าร้อนอ่ะหน้าร้อนก็รดน้ำบ่อยหน่อยเช้าเย็น
อ๋อถ้าอยู่ข้างนอกเนาะ
รดน้ำเช้าเย็นค่ะ
เช้าเย็นนะครับ
เพราะว่ามันชอบน้ำค่ะ
ชอบน้ำ
ค่ะ
ชอบความชื้น
ค่ะชื้นชุ่มชื้น
ส่วนดินล่ะครับแม่ครับ
ดินแม่ก็จะเอาใบมะขามใบก้ามปูมาผสมกับดินใบก้ามปูอีกทีหนึ่ง
นี่นะครับเป็นกองดินแม่เก็บใบมะขามมานะครับมา
<laughs> ใบมะขามผสมดิน
ผสมกับดินใบก้ามปูไว้นะครับ
ใบก้ามปูค่ะ
นี่
ค่ะ
เวลาว่างตอนไหนแม่ก็จะมาปลูกนะครับ
มาก็จะมาคนๆขึ้นแล้วก็ปลูกอีกทีค่ะ
นี่นะครับยังมีอีกเยอะเลยนะครับตู้อบถุงอบเยอะแยะเลย ร้านของคุณแม่นะครับคุณแม่สมพิษนะครับไม่ใช่ว่ามีแต่บอนสีนะครับมีเป็นร้านต้นไม้นะครับร้านขายต้นไม้มีต้นไม้เยอะแยะเลย นะครับราคาไม่แพง เสน่ห์จันโกเมนเสน่ห์จันนาคอย่างนี้ก็มีนะครับ สับปะรดสีหรือว่าไม้ฟอกอากาศนะครับนี่มีเยอะเลยนะครับ นี่ครับยังมีไม้ประดับอย่างอื่นนะครับแล้วก็ยังมี ไม้ผลนะครับ ไม่ใช่มีแต่ไม้
ผลไม้ป่า
ไม้ผลไม้ป่านะครับ ไม่ใช่มีเฉพาะไม้ประดับนะครับ มีเยอะจริงนะครับ ไม้ มะขามมะม่วง มะพร้าวนะครับ มีเยอะจริงนะครับ ขนุนอะไรเงี้ยนะครับ ก็ถ้าเกิดผ่านไปผ่านมาก็เชิญแวะได้ครับนะเยอะแยะเลย ราคาคุยกันได้ครับ ก็ได้ชมสวนของคุณแม่นะครับ บอนสีเยอะมาก แล้วก็ได้ดูต้นไม้เยอะแยะเลย ถ้าใครผ่านไปผ่านมานะครับ ก็เชิญแวะได้ที่เทิงพันไม้นะครับ อยู่ที่อำเภอพุทไธสงจังหวัดบุรีรัมย์นะครับ
อ๋อใครสนใจรักต้นไม้นะคะ ก็แวะมาชมที่ร้านเทิงพันไม้ได้นะคะ มีไม้ผลไม้ประดับหลากหลายชนิดค่ะ ราคาคุยกันได้ค่ะ
โอเคครับผม วันนี้ต้องขอบคุณมากนะครับ
ค่ะ
ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ วันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ